สวัสดีนะครับผม อยู่กับช่องไม่ดังตังไม่มีนะครับพี่ตามดั้มซิ่งนี่ นี่ อีกนิดเดียวจะถึงแสนซับแล้วฮะ ขาดอีกเก้าหมื่น ห้าพัน <laughs> นิดเดียวครับนิดเดียว ไปเลยลูกพี่ โอ้ผู้รับเหมารายใหญ่มาแล้ว อีกไม่นานครับ ผู้ทางเสร็จเนี่ยผู้รับเหมามาแล้ว กล้องนี่รับเสียงไม่ได้ด้วย เอ้ามันยังลื่นอยู่เลยนะ
ดินเหนียวไงบอกแล้ว
แกเอามาใส่ทำไมเนี่ยดินยังไง
ได้อยู่เลยเราทำดีๆนะ
นะ อืม นี่เอาดินเหนียวใส่แล้ว
ดินเหนียวมันไม่อยู่หรอก
อันนี้ดินเหนียวไหม
มันผสมหน้าดินไง
นี่ไม่เอากองเลยเอาไม่ได้ปะ
ไหน
ไหนกองที่เกากองไหม
มันโดนฝนมันอุ้มน้ำ
อืม น้ำนี่สวยมากเลยเนาะ ดูครับ
ขุดไปนี่
ไอ้กดสระตามตามบ้านน้ำเงี้ยก็สุดยอดเลยนะ
ไปดินเหนียวเลยนะ
นั่นแหละ นี่ครับ มาต้องได้คลิปแล้วไม่กลับแล้วแค่นี้ รอถ่ายคลิปแม่มันยังไม่ได้วิ่งสักเที่ยวเลยฮะ จะครบวันหนึ่งแล้วนะ ทำทางไปก่อนให้มันวิ่งได้ไปเลยครับ
ลอง ทำตามกันจริง
นั่นแหละไม่งั้น ไม่อยู่ครับยาก ดูครับ นะ อ้าวแรงแรงแรง กล้องนี้ถ้าเจอเสียงแรงๆกระแทกไม่ได้นะ เสียงมันรับไม่ได้ครับเสียงดังเกิน ดูทางเสร็จก็ผู้รับเหมาครับมาเลยครับ มาแน่นอนครับ มามืดตึ๊บแล้วนะหน่วยทางโน้นครับดูฝนตกแล้ว มาเกือบถึงแล้วนะ โอ้เมื่อไหร่ โอ้ โอ้เกือบล้มครับ โอ้ย สรอนะ ว้าแรง เนี่ย ขับไม่เป็นนะครับคันเนี้ย เดินหน้าไม่ค่อยเท่าไหร่นะถอยหลังนี่มันใช้ยากมาก แต่ที่ดันที่อะไรก็เบาอยู่ครับรถเบามาก แต่เสียอย่างเดียวเกียร์ถอยใส่ยากนะ เดี๋ยวจะได้แปดห้ามาแล้วครับสิบฟีต แปดห้านี่ดันสบายเลยนะ คันนี้ใบมีดก็หมดเลยเด้อ แม็กซี่จวดมาแล้ว รถหล่อครับรถหล่อจำทีมงานจากอู่เสียอันนะฮะเอาผู้รับเหมารายใหญ่มาแล้ว โอ้ ยังไม่ทันเท่าไหร่เลยครับมาแล้ว ถึงนี่แล้วนะ ตกแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ผู้รับเหมามาแล้ว เดินทางมาถึงท่านแล้วครับหน้าบ้านท่านแล้ว เดี๋ยวผมเอาโทรศัพท์เก็บก่อนนะ ตามรถดำไปเลยครับ ลื่นแน่นอนครับ ผู้รับเหมามา ต้องลื่นแน่นอนครับ โอ้โอ้โทรศัพท์ผมเอาได้ไหมเนี่ย โอ้เดี๋ยวขึ้นก่อนแม็กซี่จวดนะ เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ก่อนครับ เปียกนะ